เขาฟื้นจากอุบัติเหตุ จำได้ทุกคน ยกเว้นผู้หญิงคนเดียวที่รักเขามาเจ็ดปี ผู้หญิงที่ยอมเอาชีวิตเข้าปกป้องเขา กลับกลายเป็นคนแปลกหน้าในสายตาเขา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่า ไม่ใช่การถูกลืม คือเหตุผลที่สมองของเขา เลือกจะลบเธอออกไป ถ้าความทรงจำกลับมา มันอาจไม่ใช่ความรัก แต่อาจเป็นความจริง ที่ไม่มีใครอยากจำ ดูให้จบ เพราะตอนท้าย จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความรัก และความทรงจำของตัวเองเสียงเบรกกรีดอากาศ เหมือนโลหะขูดกระดูก แสงไฟถนนแตกเป็นเส้นยาว ก่อนทุกอย่างจะดับลง กลิ่นยางไหม้ ผสมกลิ่นเลือดอุ่น ความเย็นของพื้นถนนซึมเข้าหลัง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เมื่อเขาลืมตา เพดานสีขาวสว่างจ้า เสียงเครื่องวัดชีพจรดังสม่ำเสมอ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแทงจมูก แพทย์ถามชื่อ เขาตอบได้ทันที ถามอายุ เขายิ้มบางๆแล้วตอบถูก ถามชื่อพ่อแม่ ภาพใบหน้าคุ้นเคยผุดขึ้นในหัว เสียงถอนหายใจโล่งงอกดังรอบเตียง ทุกคนยิ้ม จนกระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามา มือของเธอสั่น ดวงตาแดงช้ำ เหมือนอดนอนมาหลายคืน เธอเรียกชื่อเขา เสียงแผ่วเหมือนกลัวแตกสลาย เขาหันไปมอง หัวใจไม่สะดุดแม้แต่วินาทีเดียว ไม่มีความทรงจำ ไม่มีความรู้สึก เพียงความว่างเปล่าเย็นเฉียบ เธอฝืนยิ้ม ทั้งที่น้ำตาไหลลงคาง มือของเธอแตะมือเขา อุ่นแต่แปลกหน้า เขาดึงมือกลับ โดยไม่รู้ตัว ความเงียบตกลงกลางห้อง หนักเหมือนของมีคม แพทย์อธิบายอาการ สมองส่วนความทรงจำเสียหายเฉพาะจุด เจ็ดปีที่เธออยู่ข้างเขา หายไปจากโลกของเขาโดยสิ้นเชิง คืนแรกในห้องพัก เสียงฝนตกกระทบกระจก เธอนั่งเฝ้าอยู่มุมห้อง ไม่กล้าหลับ เขาหลับตา แต่ในความมืด มีภาพหนึ่งแวบเข้ามา ถนนเปียกฝน ไฟท้ายสีแดง และผู้หญิงที่หันมายิ้ม หัวใจเขากระตุก เหงื่อเย็นซึมตามขมับ เขาลืมตาขึ้นทันที มองไปที่เธอ เธอกำลังมองเขาอยู่ก่อนแล้ว เหมือนรอคอยมานาน ดวงตาคู่นั้น สะท้อนความกลัวบางอย่าง และในอกของเขา ความไม่สบายใจเริ่มก่อตัว เหมือนความจริงบางอย่าง กำลังจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ เหมือนกำลังจำสิ่งที่ไม่ควรถูกลืม เสียงฝนดังขึ้น หนักและถี่ ภาพในหัวเริ่มชัด ไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก เสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อเขา เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มือของเขากำพวงมาลัยแน่น ก่อนแรงกระแทกจะซัดเข้ามา เขาหายใจติดขัด หน้าอกแน่นราวถูกกด ลมหายใจของเธอในห้องนี้ ดังชัดกว่าฝนข้างนอก เธอขยับเข้าใกล้ อย่างระวัง กลิ่นสบู่อ่อนๆ กระตุ้นความทรงจำที่ซ่อนอยู่ ศีรษะเขาปวดร้าว เหมือนมีบางอย่างพยายามฉีกออกมา เขากุมขมับ เสียงหัวใจดังในหู ภาพหนึ่งผุดขึ้นอีกครั้ง เธอยืนอยู่ข้างถนน ร่างเธอเซ ก่อนรถจะพุ่งเข้ามา เขาอ้าปากหายใจ ความหนาวแล่นจากสันหลัง ดวงตาเขาเบิกกว้าง มองหน้าเธอที่นั่งอยู่ตรงหน้า สีหน้าของเธอซีดเผือด เหมือนรู้ว่าภาพนั้นคืออะไร เขาเอ่ยปากเรียกชื่อเธอ เสียงแหบสั่น เธอสะดุ้ง น้ำตาไหลทันที มือของเธอปิดปาก เหมือนพยายามกลั้นเสียงร้อง ความทรงจำเริ่มต่อกัน เหมือนเศษกระจกบาดใจ คืนฝนตก การทะเลาะ คำพูดที่รุนแรง และประโยคสุดท้ายที่เขาพูด บรรยากาศในห้องอึดอัด อากาศเหมือนหายไป เขามองมือของตัวเอง สั่นไม่หยุด ภาพสุดท้ายย้อนกลับมา เธอผลักเขาออกจากทางรถ แรงกระแทก ความมืด หัวใจเขาหนักอึ้ง เหมือนถูกบีบ เธอคุกเข่าลงข้างเตียง น้ำตาหยดลงพื้น เสียงสะอื้นสะท้อนห้องเงียบ ราวกับคำสารภาพ เขาจำได้แล้ว แต่ร่างกายกลับเย็นชา เพราะในความทรงจำนั้น มีความจริงที่น่ากลัวกว่าการลืม และความรู้สึกผิด กำลังไหลกลับมาอย่างช้าๆ ความเงียบกดทับอก จนเขาหายใจไม่ทั่วท้อง ไฟในห้องสว่างนิ่ง แต่ความรู้สึกกลับมืดลง เขามองหน้าเธอ นานเกินไป ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม และความกลัว เธอเอ่ยชื่อเขาอีกครั้ง เบาราวกับขออนุญาต เสียงนั้นแทงลึก เหมือนมีดบางๆ ความทรงจำอีกชิ้นโผล่ขึ้นมา ชัดเจนกว่าเดิม โทรศัพท์ที่สั่นไม่หยุด ข้อความที่เขาไม่ตอบ คำว่าเบื่อ คำว่าอึดอัด ประโยคที่เขาพูด ในคืนฝนตก เธอยืนนิ่ง เหมือนถูกแช่แข็ง มือของเขาสั่นหนักขึ้น เหงื่อเย็นไหลลงหลัง เขาจำแววตานั้นได้ แววตาของคนที่รู้ว่ากำลังจะถูกทิ้ง เสียงฝนในความทรงจำดังขึ้น ซ้อนทับกับปัจจุบัน หัวใจเขาเต้นแรง แต่ไม่อบอุ่น เธอขยับเข้ามาอีกนิด กลัวว่าจะหายไป กลิ่นเดิม เสียงเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นเขา เขารู้สึกแน่นคอ เหมือนจะพูดบางอย่าง แต่คำพูดไม่ออกมา สายตาของเธอสั่นไหว เหมือนกำลังรอคำตัดสิน เขาเห็นรอยแผลจางๆ ตรงข้อมือเธอ ภาพอีกภาพซัดเข้ามา รถพยาบาล เสียงไซเรน และชื่อเธอที่ถูกเรียก หัวใจเขาหล่นวูบ ความจริงเริ่มเรียงตัว อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และการลืมไม่ใช่โชคดี เธอก้มหน้า ไหล่สั่น ความเงียบระหว่างพวกเขา หนากว่ากำแพง เขาเริ่มเข้าใจ ว่าทำไมสมองถึงเลือกจะลืม เพราะบางความทรงจำหนักเกินกว่าจะรับไหว แต่ยิ่งจำได้มากเท่าไหร่ ความอึดอัดก็ยิ่งเพิ่ม เหมือนความจริงกำลังจะถูกพูดออกมา และไม่มีใครในห้องนี้พร้อมรับมันเขาหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้ลมหายใจยาวขึ้น เสียงฝนเริ่มเบาลง เหมือนโลกภายนอกผ่อนคลาย เขาเอื้อมมือออกไป ครั้งนี้ไม่ดึงกลับ มือของเธอสั่น แต่ยังวางลงในมือเขา ความอบอุ่นแล่นผ่าน ไม่ใช่ความทรงจำ แต่คือปัจจุบัน เขาไม่พูดคำขอโทษ เพราะคำพูดอาจเบาเกินไป เขาเพียงบีบมือเธอแน่น เป็นครั้งแรกหลังอุบัติเหตุ น้ำตาเธอหยดลง แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏ ในความเงียบนั้น บางอย่างถูกเยียวยา ไม่ใช่ความรักในอดีต แต่คือโอกาสใหม่ ความทรงจำอาจไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่หัวใจยังเลือกได้ ไฟในห้องยังสว่าง และคืนฝนตกก็ผ่านไป เขาลืมเธอไปเจ็ดปี แต่ในวินาทีนี้ เขาเลือกจะเริ่มต้น รักเธออีกครั้ง